เออ เห็นไหมนี่แหละครับแล้วท้ายสุดกระบวนการที่หนึ่งช่วยทักษิณกลับมาเข้าประเทศโดยไม่ต้องรับโทษขอพระทาน พระราชทานอภัยโทษแล้วก็ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวทั้งที่เหลือโทษอีกหนึ่งปีก็เอาไปนอนโรงพยาบาลแล้ววันนี้ทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กำลังจะเดือดร้อน เออเพราะอะไรครับเพราะมีอะไรครับ อะไรนะ อะไรสิทธิมนุษยชนใช่ไหม กำลังตรวจสอบ ว่ามีการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า นักโทษคนอื่นทำไมไม่ได้สิทธิ์แบบนี้ แล้วนักโทษทักษิณทำไมถึงได้สิทธิพิเศษ มีการเจ็บป่วยจริงหรือเปล่า นะก็มีการขอ นะป้องกล้องวงจรปิด ขอหลักฐานภาพถ่ายตามระเบียบใช่ไหมครับโดยระเบียบราชทัณฑ์เนี่ยการที่เอานำนักโทษออกนอกเรือนจำเนี่ย ไปรักษาตัวข้างนอกเนี่ยจะต้องมีภาพถ่ายทุกๆสองชั่วโมงใช่ไหมครับ อ่าใช่ไหมจะต้องถ่ายภาพทุกๆสองชั่วโมง ไว้เป็นหลักฐานถ้าออกไปวันหนึ่งครับ ก็จะมีสิบสองภาพ เพราะวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยใช่ไหม ถ้าไปแค่ครึ่งวันก็จะสามภาพ หกชั่วโมงใช่ไหมก็เป็นหลักฐานว่าออกไปทำอะไรบ้างก็มีการบันทึกภาพตลอดเวลาดังนั้นวันนี้คุณทักษิณเนี่ย มานอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห ไม่รู้กี่เดือนเนี่ยใช่ไหมครับ ดังนั้น ก็ต้องคูณด้วยจำนวน วันนะครับวันคูณด้วยจำนวนเดือนสามสิบคูณด้วยจำนวนเดือนแล้วก็คูณด้วยจำนวนสิบสองนั่นจะนี่คือรูปภาพคงจะมหาศาลมากเลยใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีการบันทึกภาพไว้ด้วยนะ แล้วเสือกภาพที่บันทึกไว้ ไม่ตรงกับกล้องวงจรปิดไอชิปหายเลยตอนนี้ นี่ นะครับ คุณครับตอนนี้ด่านกลับมาแล้วว่าเรื่องของด่านเนี่ยอยากให้ตั้งกันเยอะตั้งมันทุกกิโลเลย นะครับ มันจะเป็นอะไรก็จะตั้งด่านก็เรื่องของเขาดิคุณจะไปเดือดร้อนอะไรเรา อ่า เออ แล้ววันนี้นะครับเนี่ยกำลังจะมีการกระบวนการตรวจสอบ และเกิดเป็นการอะไรครับ นำความเท็จขึ้นกราบทูลโอ้โห งานนี้ กูว่ามีคนชิบหายยาวแน่ ใช่ไหมอาจจะมีคนบางคนต้องกลับไปนอนครุก แล้วก็มีกระบวนการสมคบคิด คนพวกนี้จะต้องได้รับโทษ อ่า อ่า เห็นไหมเนี่ยแล้ววันนี้นะกระบวนการตรวจสอบวันนี้คุณดูดิครับว่า คนในสังคมโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเปิด TikTok เปิด อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเห็นเรื่องราวเหล่านี้โพสต์กันตลอดเวลา ใช่ไหมแล้ววันนี้มันกำลังจะเริ่มล้น ล้นไปลงที่ถนน เห็นข่าวว่าวันที่เจ็ดใช่ไหม มีการจะนัดการรวมตัวกันแล้วใช่ไหมเพื่อจะแสดงพลังครับ ผมว่าผมว่างว่าจะไปดูซะหน่อยได้ว่าวันที่เจ็ดใช่ไหมเขานัดกันแถวไหนไม่รู้เห็นมีคนบอกผมว่าเออวันที่เจ็ด วันนี้วันที่อะไรวะ วันที่เจ็ดก็คือวันเสาร์โอ้โหพอดีเลยครับหยุดว่างพอดีเลยว่าจะเอาไปดูเขาหน่อยใครว่างนะครับ ไปช่วยกันนะ ไปเที่ยวกันนะครับไปดูที่ว่านะครับ คือเราไม่ได้ไปชุมนุมเพื่อสร้างความวุ่นวายนะครับ เราไปเพื่อจะแสดงจุดยืน นะผมไม่เคยเห็นด้วยกับการที่ไปชุมนุมตั้งเวทีปิดล้อมร้องรำทำเพลงแจกข้าวแจกอะไรนะวุ่นวายหมดครับแต่วันนี้นะครับ การชุมนุมครั้งนี้นะมันหมายความว่าผู้คนนะ ที่ต่อต้านความไม่ชอบธรรมเนี่ย บนโลกออนไลน์เนี่ยครับ มันถึงจุดพีค ผู้คนมีความเห็นร่วมกันแล้ว นะที่จะลงไปที่ถนน ใช่ไหมครับ อ่าเพราะวันนี้นะบนโลกออนไลน์นี่มันแน่นไปหมดแล้ว ใช่ไหมแต่ว่า บรรดาเจ้าหน้าที่รัฐกระบวนการตรวจสอบยังไม่ค่อยขยับหรือยังขยับช้าไปหน่อย นั้นเราจำเป็นที่ต้องออกมาบนถนน นะเพื่อมากดดัน ให้กระบวนการต่างๆให้มันเดินเร็วขึ้นหน่อยไม่งั้นมันก็จะดึงเรื่องกันแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับตามสันดาน ที่เคยปฏิบัติกันมานะครับในอดีตนะครับว่าเราคงจะเห็นว่ามีการตั้งเวทีชุมนุมขับไล่รัฐบาลเนี่ย ไม่เคยที่จะล้มรัฐบาลได้สำเร็จหรอกครับ ส่วนใหญ่รัฐบาลจะมีอันเป็นไปด้วยตัวเอง ใช่ไหม บางทีก็ เกิดความวุ่นวายมากมายนะครับเพราะใช้กำลังปราบปรามประชาชนประชาชนก็ไม่กลัวก็ต่อสู้ไปทำไมบ้านเมืองวุ่นวายท้ายสุดก็ชาย นะครับ มีผู้ชายใส่แต่ง ชุดสีเขียวขับรถถังออกมา แล้วทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติใช่ไหมครับ เห็นไหม นี่แหละคือ วิธีการนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เหมือนกันครับพวกเราจะไปประชุมนุมแบบนั้นก็คงยังไม่มีประโยชน์อะไร เพราะวันนี้นะครับกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนแล้วได้ผลด้วย เพราะเห็นไหมครับว่าคุณเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้โดยที่ไม่ต้องใช้ รถถัง เห็นไหมครับ เออคุณเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้โดยไม่ต้องใช้รถถัง ฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ย เราต้อง ประชาชนต้องออกมา กดดัน ให้กระบวนการ เหล่านี้เดินเร็วขึ้นหน่อยไม่ใช่ดึงเรื่องกัน ผมเชื่อนะว่า คนทำผิด ก็ต้องรับโทษ ผมไม่ได้เป็นคนต้นคิด นะครับเพราะมีคนเขาเห็นเขาดิเขาประกาศรวมตัวกันเห็นไหม ผมก็จะไปดูหน่อยว่าการไปดู ก็หนึ่งเป็นหนึ่งในนั้น ใช่ไหมการที่ออกไปก็คือแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเราก็เห็นด้วย ที่ประชาชน จะมาแสดงจุดยืน เราไม่ได้ออกไปชุมนุมสร้างความวุ่นวายเหมือนในอดีตเหมือนสมัยที่อะไรพันธมิตรกปปสหรือไม่ทั้งนปช แต่การไปชุมนุมครั้งนี้ มันคือการที่เป็นการรวมตัวของคนบนโลกออนไลน์ทั้งหมด ที่ไม่เห็นด้วยกับการทำลายกระบวนการยุติธรรมการทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย นะครับอันนี้ต่างหากนะครับที่เราจะออกไปกัน ดังนั้นใครว่างนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วย ก็แค่เราก็ไปนะครับไปร่วมกันแสดงจุดยืนเฉยๆครับ นะผมเชื่อว่าการชุมนุมนี้ก็ไม่ได้มีการวุ่นวายหรือตั้งเวทีอะไรมากมายนะหรือไม่ต้องปิดถนนปิดถนน นะครับก็เป็นเพียงแค่การชุมนุมกันตามปกติตามสิทธิ์ของเราในรัฐธรรมนูญนะครับ นะ นะอันนี้คือสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงผมกำลังสื่อเนี่ยว่าวันนี้นะครับ สารพีทองดีไปไกลไป ไม่สร้างสรรค์ไม่ช่วย ครับ ผมไม่ได้เป็นคนตัวตั้งตัวตี มันมีคนที่เขา เป็นแกนนำ แล้วก็ขอความร่วมมือมาเขาเชิญชวนมา เออผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ว่าวันนี้เราพูดกันอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ย นะครับ มันไม่เกิดการขยับ กลไกของรัฐมันเดินช้า เขาขอความร่วมมือมานั้นผมก็มีกระบอกเสียงอยู่ในตัวนี้ผมก็ประกาศต่อแค่นั้นเอง ผมไม่ได้เป็นคนริเริ่มนี้แต่คนอื่นก็ทำ เราเห็นด้วยเราก็ไปร่วมเขา ไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องไปแค่นั้นเอง เออ ติดตามกันมานานนะยังไม่เข้าใจสไตล์ผมอีก จะไปเรียกทหารอะไร ถ้าเกิดว่าปปช เร่งตรวจสอบ ขอรูปภาพถ่าย ใช่ไหมเรียกพยานเรียกท่านเสรีมาสอบ ก็จะรู้แล้วความจริงว่าทักษิณป่วยหรือไม่ป่วยแค่นั้นเองจะเรียกทหารเหี้ยอะไรกัน โอ้ ใครมันจะเห็นด้วยการปฏิวัติยุคนี้ ก็เห็นอยู่ว่าเศรษฐาตกเก้าอี้เพราะกระบวนการทางกฎหมาย เออ มันมีคนเขา ขอความร่วมมือมา ผมก็เออเออเดี๋ยวว่างจะออกไปแค่นั้นเอง ทำไมอ่ะทำไมผมจะต้องไปขัดขวางในเมื่อผมเห็นด้วยกับเขาอ่ะ ผมไปผมไม่ได้ไปทำอะไรผิดนี่ ผมไม่ได้ไปสร้างความวุ่นวายผมไม่ได้ออกไปเผาบ้านเผาเมืองนะเว้ย ก็แค่ออกไปแสดงว่าเออเฮ้ย วันนี้ประชาชน รับไม่ได้กับ การสืบสันดานน่ะ หรือคุณเห็นด้วยอ่ะกับการสืบสันดานน่ะ ก็ไม่เห็นแล้วว่าเราต่อต้าน